ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะ
เห็นว่าตอนเป็นก็เป็นขั้นสามเลยเหรอคะ
ค่ะ
อุ้ยทำไมถึงได้รู้ช้าจังคะ
รู้ตั้งแต่ตอนไปผ่าโรคกระเพาะแล้วคุณหมอบอกให้ไปตรวจก็ไม่กล้าไป
อ่าฮะ
เพราะลูกสาวบอกเขาจะขีบเอาเนื้อข้างในสดๆก็เลยกลัวเพราะว่าไหมตรงนี้ยังไม่ได้ตัด
อ๋อ
อืม
อืมอืม
แล้วกำลังก็น้อยด้วยก็เลยไม่กล้าไปคุณหมอ
ก็เลยทิ้งไว้
ทิ้งไว้จนกระทั่ง
จนเป็นขั้นสาม
ค่ะ
อาการตอนเป็นขั้นสามเป็นยังไงที่ถึงได้ยอมตรวจเนี่ย
อ๋อ
ปวดท้องแล้วมันจะมีเลือดออกมาเป็นก้อนเป็นริ่มๆตลอด
อืม
อืม
ตรงนั้นแหละใช่ไหม
คงไม่ใช่ประจำเดือนแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ตอนแรกมันก็มากระปิดกระปอยแล้วเราก็ไม่สนใจจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งอาบน้ำว่าเอ๊ะ
ตรงนั้นเลยใช่ไหม
ทำไมมันเป็นก้อนเลือดเละๆเหมือนกับตับเละๆหลุดออกมาแล้วขมิบไม่อยู่ไหลตาม
โอ้โห
ใจหายไหม
ขา ก็ตกใจเหมือนกัน
อ่า
พอลูกสาวกลับจากทำงานก็บอกเอ้ยปูพาแม่ไปหาหมอหน่อยบอกว่า
อืม
ยอมตรวจแล้วใช่ไหมขั้นนี้
ยอมตรวจแล้วพอไปหา
แล้วพอหมอบอกขั้นสาม
ค่ะ
รู้สึกยังไงอ่ะ
ก็เฉยๆ
ก็ไปรักษาตามที่ที่คุณหมอแนะนำนะคะก็
ครับ
พาคุณแม่ไปรักษาไปคอร์สหนึ่งเนี่ยนะคะแล้วก็ฉายแสงคีโมไปห้าสิบกว่าครั้งพักไปสามเดือนแล้วแบบ กลับไปตรวจคุณหมอนัด check up กลับไปเนี่ยเจอที่ต่อมน้ำเหลืองอีก
แล้วแล้วมีอาการอะไรไหมฮะหลังฉายแสงเสร็จแต่ละครั้ง
หลังฉายแสงคือว่าทานอาหารไม่ได้
อ้วกไหมอ้วกไหมอ้วกไหม
อ่อนเพลีย อ้วก
เออเห็นเขาว่าอ้วกกันนะทุก
อืม
อ้วก
คนเลยนะ
แพ้เหมือนแพ้
นั่นน่ะ จะอยู่หรือจะไปก็ช่วงนั้นแหละ
ถามจริงๆ
จริงๆค่ะ
ตอนนั้นปลงแล้วยัง
ปงตั้งแต่ก่อนก่อนที่เคยเคยบอกกับลูกไว้บอกว่าเออถ้าแม่เป็นมะเร็งถ้าจะเสียเงินไม่ต้องรักษานะ
อืม
แล้วไม่ต้องร้องไห้เพราะโรคนี้เรารู้แล้วว่ามันไม่หาย
อืม อืม
อืม
ปลงไปเลย
ปงไปเลยทุกวันนี้เพื่อนบ้านเขาเห็นบอกเอ้ย พี่จิตเป็นโรคนี้ดูเหมือนคนไม่เป็นอะไรเลยเขาบอกอย่างนี้
อ่ะ เมื่อแม่เป็นอย่างนี้แล้วแม่ก็ปลงแล้วแต่เชื่อว่าหนูยังไงก็ไม่ปลง
ยังไม่ปง
อ่ะแล้วหนูทำยังไงกับแม่คะ
ก็ตอนนั้นที่กลับไปตรวจซ้ำและลามไปต่อมน้ำเหลืองใช่ไหมคะคุณหมอบอกว่าต้องให้คีโมฉายแสงคอร์สหนึ่งซึ่งตอนนั้นน้ำหนักเหลือประมาณ
ค่ะ
สามสิบถึงสามสิบเอ็ดกิโล
อ้ายหุ่นหนังหุ้มกระดูก
ใช่คือแบบผอมมากแล้วก็คุณแม่บอกไม่ไหวละปล่อยเขาเถอะก็พอดี
อืม
ทำงานอยู่กับคุณหมอพัชระอะค่ะคุณหมอก็เลยมาปรึกษาคุณหมอว่าจะทำยังไงดีเพราะคุณแม่ไม่ยอมรับการรักษาละแล้วเราก็เนาะเต็มที่ต้องแบบ
อ่า
หาทุกวิถีทางก็พอดีว่า คุณหมอช่วยมาดูผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ดูงานวิจัยของศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์ให้
หนูรู้จักได้ไงตัวหนูเองอ่ะก่อนที่จะไปปรึกษา
ตัวหนู
อืม
หมอ
อ๋อก็คือว่ามีคนไข้ในคลินิกอะค่ะเขาเป็นไวรัสตับอักเสบบีเป็นกรรมพันธุ์ทั้งครอบครัวแล้วก็เวลาที่
ค่ะ
มาที่คลินิกมาตรวจเนี่ยแกก็จะแบบสะง้อสะแงะมาคือไม่แข็งแรงแต่วันนั้นมาด้วยแบบสดใสปิ๊งปังมาเราก็เลยถามคนไข้ว่าไปทำอะไรมาเขาบอกลองไปดูสิเราก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเราไม่รู้จักว่าด็อกเตอร์เป็นใครอยู่ที่ไหนก็มาปรึกษาคุณหมอพัชระอะค่ะแล้วคุณหมอก็เมตตาเพราะว่าทำงานกับคุณหมอมานานคุณหมอเขาก็จะช่วยดูทุกเรื่องเราก็จะปรึกษาคุณหมอทุกเรื่องคุณหมอก็สงสาร
อืม อืม
เพราะเราก็เหลือแม่คนเดียวใช่ไหมคะคุณหมอก็เลยช่วยพามา
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ที่บริษัทมา
ขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงก่อนที่จะรักษาโดยทางเลือกก็คือผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
Operation บิม เนี่ย
ค่ะ
หลังจากที่ให้คีโมห้าสิบ
กว่าครั้ง
ครั้ง
อ่าก็คือฉายแสงคีโมประมาณห้าสิบกว่าครั้งก่อน
ทั้งฉายแสงด้วยทั้งคีโมด้วยห้าสิบครั้ง
ใช่ใช่ ค่ะรวมกัน
ดีขึ้นไหม
ไม่ค่ะ
อาการไม่เปลี่ยนแปลงเลยหมายถึงว่าไม่ได้พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเลย
ไม่เปลี่ยนก็คือ อ่าใช
แสดงว่าหนูตอนนั้นก็จะเริ่มสิ้นหวังแล้วใช่ไหมน่ะ
่ ก็ท้อเหมือนกันเพราะว่าคนป่วยเนี่ยแกก็จะมีอาการแบบ เครียดด้วยทานไม่ได้เราก็เครียดเนอะคุณแม่ทานไม่ได้ อย่างเงี้ยนะคะเราก็จะมีเอฟเฟกต์เยอะแกจะร้อนวูบวาบ
อืมอืม
ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ค่ะ
ในฐานะเป็นที่ปรึกษาคุณหมอเห็นความเปลี่ยนแปลงเขาไหมคะ
เห็นชัดนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเคสที่เขาไม่มีเงินที่จะทำอย่างอื่นหรือกินอย่างอื่น นะ
อืม
ค่ะ
คะเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีคอนฟ lict ว่าเพราะดีเพราะอะไร
ครับ
นะคะ แล้วหมอก็ คอยถามไถ่อาการเขาอยู่ตลอด เพราะว่าถ้าลูกเขาต้องพาไปหาหมอเนี่ยเขาก็จะลางาน
อืม
อ๋อ
นะคะ
ซึ่งกระทบกับเรา
ใช่ เราก็อาจจะถามว่าเป็นยังไงผลตรวจเป็นยังไง
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้น การรักษาของเขาเนี่ยทุกครั้งกลับมาเนี่ยเขาก็ บอกว่าหมอตรวจเฉยๆไม่ได้ให้ยาแล้วเขาก็ไม่ได้ทานยาอะไร
ค่ะ
จากทางโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็บ่งบอกของมันเองว่าสิ่งที่เขาทานมันมีอย่างเดียว
ก็จะอาหารเสริม
ค่ะก็
ค่ะ
อืม
คือคือตัวนี้มันจะสร้างภูมิคุ้มกันนะคะจะไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ในวงการแพทย์ก็ทราบว่าถ้าระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันดีขึ้น โรคอาหารเสริมทั่วไปเนี่ย เราก็รู้ว่า มีประโยชน์กับร่างกาย แต่ว่าเวลามันเข้าไปในร่างกายแล้วน้อยที่เราจะทราบว่ามันไปออกฤทธิ์ที่กลไกไหน
ค่ะ
อืม
ในร่างกาย
ค่ะ
แต่ที่เนี่ยของอาจารย์สามารถอธิบายได้ นะคะ แล้วมันก็มีประโยชน์จริงๆที่ถ้าไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวแบบ
ค่ะ
อืม
นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทานไปเนี่ยมัน มีประโยชน์แน่นอน